หลวงพ่อบอกแม่ชีอ่ะเป็นเจ้าของบ้านที่แท้จริง แต่ปรากฏว่าเจ้าผู้อาศัยทั้งหลายอ่ะผู้ค่าเช่าก็ไม่จ่ายอ่ะ อุ้ยลมกัด ลมกัดซะ ทุกต้นเลยด้วยต้นไม้ทุกคาคบเลย พอแม่ชีผูกคบไหนเขาก็กัดภพนั้น โอ้ยเราไปสร้างภพสร้างชาติกันมาแต่ไสเด้อ สุพรรณิกา อันนี้เราก็มาปลูกไว้สามต้นเหมือนกันครบหนึ่ง ค่ะ ปลูกไว้สามต้น ต้นนี้จะได้แดดมากหน่อย อาจจะพอมีดอกเยอะ อืม โพทะเลค่ะ ก็เอามาปลูกที่โพทะเลไว้ ก็มีสองคบใหญ่ๆ เราก็เลยปลูกไว้คบละหก คบละสามต้น สองคบก็ หกต้น หกต้น สองคบ ค่ะ เป็นอันว่าได้ เจ็ดกอค่ะ กอละสามต้น รวมเป็นยี่สิบเอ็ดต้น ค่ะ หน้าร้อนเขาน่าจะมีดอกนะคะ ส่วนมาก ไม้เมืองเหนือค่อนข้างจะมีดอกหน้าร้อน